ซึ่งเดิมแล้วนักเรียนในชนบทตรงนี้เนี่ย เขาก็ มีความเคารพพ่อแม่นะ แต่การแสดงออกจะไม่มี มันจำเป็นที่จะต้องแสดงออก ให้ บิดามารดาทราบโดยภาษาท่าทาง เพราะบิดามารดานี่ท่านเป็นยืนหน้ากระจกแล้วปรากฏว่าพบว่าท่านเป็น
คนธรรมดา
เป็นคนธรรมดาเออไม่ใช่เป็น
เทวดา
เออที่จะมีดวงตา
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์หรือดวงตาทิพย์ได้ เราต้องแสดงท่าทาง แล้วท่านจะไปรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยเคารพรักท่านกันไหนต้อง แม้แต่รักยังต้องบอกเลย เนี่ย แล้วแสดงกิริยาว่าอะไรจะต้องแสดงภาษาท่าทาง เราต้องบอกบอกกันทุกวันเลยนะ นี่ บางทีท่านแกล้งพูดเบื่อจะบอกเลย ไม่จริงยังไม่จริง เบื่อเบื่อเบื่อ นี่นะ ไม่จริงหรอกนะจ๊ะท่านพูดไปงั้นเองที่จริงชอบชอบชอบ <laughs> เนาะ เนี่ยเนาะเนาะ เขามีความเคารพพ่อแม่แต่การแสดงออกจะไม่มี ซึ่งพอเข้าโครงการ V Star แล้วเขาเต็มใจที่จะทำ เพราะเขามีความรู้เพิ่มขึ้น เด็กบางคนมาบอกครูว่า ตอนแรกหนูอายมากเลยค่ะ อืม ที่จะยกมือไหว้ อายเนี่ยมันต้องมีนะลูกนะ เออ อายต่อ
การทำความชั่ว
การทำความชั่วนี่นะ นี่จะต้องมีหิริ มีโอตตัปปะความอายต้องมีเนี่ยนะ แต่ถ้าหาก ไม่ไหว้นี่ก็น่าอายเรื่องมันน่าอายทีเดียวท่านไม่ยกมือไหว้ อืม ตอนแรกหนูอายมากเลยค่ะที่จะยกมือไหว้ เพราะว่าเดิมหนูไม่เคยทำเลย เพราะนั้นต้องฝึกให้คุ้นเคยนะ ตั้งแต่ยังเล็กๆหัดให้กราบพ่อกราบแม่อะไรต่างๆแต่หนูก็รักพ่อแม่นะคะ